บ่มีแนวดับคุ้มตะข้าวติน่ะ
บ่แล้วบ่มีแล้ว
โอ้ย
แนวดับข้าวก็บ่มี
ไม่พอกินเลย
เสียหายเสียหาย
แซ่บบ่นี่
เสียหายจัก
<laughs> เสียหายหมดเรือนโดยรวมว่า
เอากินผมกินได้
บ่แก้ข้าวเด้บ่แบบกับทหารเด้
เออ
จำบ่
มื้อนี้วันหยัง
โอ้แกก็สิบ่ตุนไปติ
ตุนนี่เลยลูกน้องหลายเนาะ
มันน้องหลายติ
เออ โอ้ล่ะ แน่กินง่ายพี่น้องเอ้ย
บางนึงนี่เขาเมายิงเขาเมาตาย
<laughs> โอ้เขาเมาหมดบ้านเนาะ
ยิงเขาเมาตายตัวจำมัน
แสนอยู่ยังสิหาค่าเลี้ยงอยู่ แสนนึงก็หา
ยิงเขาเมาตาย
เอ้ยอาหารสิงโตรอบเช้านี่ รอบสวยยังค่อยกินตำบักหุ่งเฮา ซอยซอยซอย โอ้เนี่ยดีท่านไหม อืม โอ้
นี่สบายแล้วเนี่ย กินเมื่อกี้ก็สบายใจแล้ว
อืม
ปั่นกับกี้ห้องเรามาแล้ว
โอ้มื้อเช้ากินข้าวอันนั้น
กี้กับกี้มันมันใช่ไหม
เอากำมีอะไรให้ กินเบิดปั้นบักใหญ่นึงวะ
เดี๋ยวจักเจ้าอยู่หั่น
เดี๋ยวขอเจ้าเดี๋ยวนี่ละ
ก็บ่มีผิดเด้
โอ้ยลงมาบ่ได้นอนไม่ผิดไม่
ฮอด ตาหมานบุญหน้าเขาปองบุญอ่ะ
เออ ตะมันจากไรบนหาอะไร
มาฮอดพี่ละหน้า ไม่ใช่ม้วนหน้าไม่ใช่
นี่อย่างนี้นี่ โอ้มี
นั่นสิแล้วไม่ใช่งอกสิแล้ว
อะไรแม่งนี่
เหลืออีกร้อยกว่าไร่นึง หัวตัว
บ่ลอยก็ไรก็บ่ได้เกี่ยวหลิว
ทั่วลอยยังบุ
ลงนี่ แล้วดี ไปก็เจ็บแล้วคนละ
เออ
นี่ถ้าเขาตั้ง นี่เขานอนเด้
เจ้าว่านเยี่ยวเทียงเทียงอะไรยิบก็อะไรเนาะ
เอาพวกน้ำมันนี่ซ้ำเนี่ย เอาพวกน้ำมันนี่ซ้ำ
รวบหนาดีแล้วเนาะ
โอ้เนี่ยดีเนี่ยดี
อ้าว
น้องมึงเนี่ยดู
ของตาเส้นเบงไหน
หนาดีคือกัน
จัก
มันหยาหลายน้ำข้าวอ่ะ
หญ้ามีสองไร่ เขาเกี่ยวแล้ว
ก็ขาหญ้าเว้ย
มันก็ขาวมันอนุรักษ์
ไอ้ยามันก็บ่ฉีดมา
เอายามาแล้วบ่ฉีดลูกชายไปฉีดให้ลูกชายว่ายาบ่มี
งานมันให้น้อยนี่แหละ
ก้อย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 
นะ ตัวลงงานเราก็ได้ไปส่วนเราจะได้ต้อง ให้น้อย ได้ถ้าให้น้อยนี่ละ
ถ้าให้ใหญ่มันไปลือๆๆๆเลย
โอ้
น้ำ
ยลงของงานแล้วก็ แต่
ปูน้ำปลาใส่เลย โอ้เดี๋ยว ไป กินนำกันพี่น้อง